สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ น้ำเต้าหู้ชาเขียวดื่มกันค่ะนะ ก็ต่อยอดมาจากที่เราทำน้ำเต้าหู้ดื่มกันปกตินะวันนี้ก็อยากจะเพิ่มสีสันให้มันเป็นชาเขียวนะ เราก็เอาผงชาเขียวใส่เข้าไปนะ เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะ ก็ใครๆก็ทำได้นะและที่สำคัญประหยัดเงินนะพี่น้องค่ะประหยัดเงินมากนะ ค่าใช้จ่ายน้อยลงนะจากการที่เราทำน้ำเต้าหู้ดื่มเองไม่ต้องไปซื้อเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้น้ำเต้าหู้ก็ถุงอย่างน้อยก็10 บาทแล้วใช่ไหม อันนี้ใช้แค่ ถั่วเขียวซีก ครึ่งถุงก็ ครึ่งของครึ่งกิโลก็15 บาทได้ประมาณ แจมเมื่อกี้กองใส่ขวดไว้ก็ได้ประมาณ ขวด 1.5 ลิตร 3 ขวดนะ เก็บไว้ใส่ตู้เย็นเอาไว้เทดื่มนะ หรือไม่ก็ใส่น้ำแข็งดื่มหรือไม่ก็ เอามาอุ่นไมโครเวฟก็ได้แล้วแต่หรือเอามาต้มอีกรอบหนึ่งก็ได้แต่สำหรับเจแตมก็คือว่าเทรินใส่น้ำแข็งดื่มตอนที่ว่าไปทำสวนร้อนๆเงี้ยมันก็จะอิ่มท้องแล้วก็สดชื่นดีนะ โอเคฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกคนนะคะ ไปทำดื่มกันนะอร่อยอร่อยประหยัดตังค์ด้วยจ้าอิ่มท้องอิ่มสบายท้องนะคะ
คือว่าจะใช้ อันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ <laughs> มาแล้วเล่าเลยนะคะ ก็คือเรื่องราวของน้ำเต้าหู้นะ ก็คือใช้ถั่วเหลืองซีกนะคะแช่ข้ามคืนนะแต่นี่ตอนที่จะทำก็เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วแหละนะ ก็ตามอัธยาศัยเราเนะ่ะเราทำดื่มเองนะ แล้วก็ ถั่วเหลืองซีกแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ปริมาณกะเอานะถั่วเหลืองก็ต้องเยอะกว่า ถ้าถั่วเหลือง 100% ถั่วลิสงก็ประมาณ 10% อะไรประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะได้น้ำตรงนี้ก็คือว่าจะตามจะใส่เป็น ใบเตยลงไปด้วยเลยเนาะ เป็นปั่นใบเตยรวมกันเลย อันนี้คือสูตรดื่มเองทานเองนะไม่ได้มีขบวนการอะไรเยอะแยะนะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวแตมก็จะบีบบีบบีบนะคะแล้วเดี๋ยวดูถ้าน้ำมันยังไม่ใสก็เดี๋ยวไปปั่นต่ออันนี้ปั่นรอบที่2แล้วนะ ปั่นรอบที่2แล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวแตมทำกระบวนการในการปั่นในการกรองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากวนแล้วเดี๋ยวเรามาเติมน้ำตาลกัน โอเคค่ะพี่น้องหม้อนี้ของไอ้แตมเนี่ยมันเขียนไว้ว่า5 ลิตรนะ เพราะงั้นไอ้แตมก็จะทำได้ประมาณไอ้แตมปั่นประมาณ3 รอบเนี่ย ก็ได้ประมาณเกือบ5 ลิตรแหละ แต่ถ้าเราคนคนคนไปแล้วเนี่ยนะ เอามา คือรอบแรกมันจะเข้มข้นมากนะ รอบแรกแหละมันจะเข้มข้นมากเราก็ ลองดูนะ ว่า ถ้ามันเข้มข้นมากเราอาจจะเติมน้ำให้ครบ5 ลิตรก็ได้นะ โอเคค่ะพี่น้อง อันนี้แตมก็ เติมน้ำเข้าไปเนาะ ให้มันกลายเป็น เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันข้นมาก งั้นตอนนี้เปิดความร้อนแล้วนะ ต้องคนนะ เพราะถ้าไม่คนแล้วมันจะติดก้นหม้อนะ แตมก็เติมน้ำเข้าไปนะ ให้ครบ ประมาณ4ลิตรครึ่งนะ ไม่ถึง5ลิตรนะคะ คือถ้า5ลิตรก็คือต้องเต็มหม้อ มันจะล้นนะ ก็เวลาปั่นเนาะ เมื่อกี้แตมก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าเราจะใส่ใบเตยเข้าไปด้วยเลย เพราะงั้นอันนี้สีก็จะไม่ได้เป็นสีแบบ สีนมนะ ไม่ใช่สีขาวนะ จะเป็นสีออกใบเตยด้วยนะ คือจะได้สีได้คุณค่าของใบเตยจากการที่เราปั่นเนาะ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่เป็นเพิ่มกลิ่นนะ เพิ่มกลิ่นตรงนี้นะ ช่วง 10 นะ 10 ถึง 15 นาที 20 นาทีแรกเนี่ย ก็คือต้องคนเรื่อยๆนะคะ ไฟก็คือกลางๆนะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าไม่คนมันจะติดก้นหม้อ ไอ้ส่วนที่ติดก้นหม้อก็อร่อยนะพี่น้อง <laughs> แตมก็ชอบกินนะ เพราะทำตอนแรกๆเลยอ่ะ ไม่ได้คนเลยค่ะ ไม่ได้คนแล้วมันก็จะตกตะกอนไปที่ก้นหม้อ อันนี้แตมใช้ถั่วเนี่ยนะ ใช้ถั่วของ1ถุง เดี๋ยวแตมจะให้ดูตรงนี้ แป๊บนึงนะ ซื้อถั่วมาถุงนึงเนี่ยแตมก็ใช้ไปครึ่งหนึ่ง 30 บาทก็คือใช้ไป15 บาท แล้วก็ถั่วลิสงแตมก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งก็เหลือไว้ ต่อไปก็จะใส่หมดนี่รอบต่อไปนะ แต่ถั่วลิสงก็จะเยอะไปนะ ก็เก็บไว้ใช้ต่อไปได้ แล้วแต่เรานะ บางวันอยากจะได้มากได้น้อยนะ แล้วอันนี้ก็คือกากของถั่วเมื่อกี้ กับใบเตย เดี๋ยวจะเก็บไว้ตอนเย็น เอาไว้สครับ เอาไว้ขัดตัวตอนอาบน้ำเนาะ อันนี้ก็คือปรับใช้ก็คือยังไม่ต้องทิ้งเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกวน น้ำเต้าหู้กันต่อ ก็คนไปเรื่อยๆ คือเจ๊แตมเนี่ยเป็นคนชอบกินน้ำเต้าหู้ ชอบกินนมนะ แต่คราวนี้นะ พอมันสถานการณ์แบบนี้ เราคิดว่าเราน่าจะต้มน้ำเต้าหู้น่าจะดีกว่า อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งเนาะ ถั่วซีกนะ ครึ่งหนึ่งนะ ก็ 10 มันถุงละ 30 บาท ครึ่งหนึ่งก็ 15 บาท 15 บาทนี่ได้ 4 ลิตรครึ่งเนี่ย แต่ว่ามันก็จะกินได้หลายวันอยู่นะ เพราะว่าบางทีอยู่บ้านเจ๊แตมก็ไม่ค่อยได้กินข้าว เจ๊แตมก็จะกินแบบนี้นะ ทำน้ำหวาน ทำน้ำอะไรไว้ในตู้เย็นเวลาหิวก็หายก็จะดื่มน้ำอย่างนี้แหละ วันนี้ก็คือว่าจะเป็นกลิ่นใบเตย คุณค่าของใบเตยไปกับน้ำเต้าหู้ด้วยเนาะ ได้คุณค่าจากถั่วเหลืองซีก แล้วก็ถั่วลิสงด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้จะทำเป็นสูตรชาเขียวเลย เดี๋ยวให้เขาร้อนๆสุกๆนะ เติมน้ำตาลอะไรเรียบร้อย หรือไม่ก็เดี๋ยวดูจังหวะนะ แต่ไม่ได้มีสูตรอะไรเวลาทำนะคะ ก็อยากใส่อะไรอะไรก็ใส่ตามอัธยาศัย ไม่ได้มีขั้นตอนว่าอันนั้นก่อนอันนั้นหลังอะไร เยอะแยะมากมาย คือวิธีการอะไรมันไม่ได้เยอะค่ะ อันนี้ไฟเริ่มร้อนนะ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปหาชาเขียวด้วย เดี๋ยวไปเตรียมผงชาเขียวก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะพี่น้องในขั้นตอนนี้ชแตมก็จะใส่น้ำตาลเลยนะ วันนี้ก็เลือกเป็นน้ำตาลแดงแบบนี้เลยนะน้ำตาลทรายแดง ความหวานตามอัธยาศัยของพี่น้องนะคะ เอาที่ชอบเอาที่ใช่นะคะ แล้วก็คนต่อไปนะ สีก็จะเป็นสีเขียวนะชาเขียว แล้วก็มีเขียวใบเตย แต่ก็มีกลิ่น ใบเตยด้วยนะกลิ่นชาเขียวด้วย เป็นน้ำเต้าหู้ผสมผสานนะวันนี้นะ ซุปเปอร์เขียวนะ น้ำเต้าหู้ซุปเปอร์เขียวนะ ได้ ยินเสียงของน้ำตาลหายละ โอเค พี่น้องก็ชิมนะคะชอบหวานชอบมากชอบน้อยนะ เดี๋ยวจะเติมความหวานไปอีกถ้วยหนึ่งนะ ก็จะกำลังพอดี เนี่ยพี่น้องน้ำเต้าหู้มันง่ายมากนะ ถ้ารู้แบบนี้ทำกินนานแล้วเนาะ <laughs> แต่แตมก็ทำน้ำเต้าหู้กินมาเองก็หลายเดือนแล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้เราคิดว่ามันยุ่งยากไง มันก็ไม่ยากอ่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในเรื่องราวของโควิดเนี่ยที่เราได้ทำให้เราได้ทำน้ำเต้าหู้ดื่มเอง ก็ประหยัดคุ้มค่านะ แล้วก็มีความสุขในการทำน้ำสุขภาพดื่มเองนะ ก็เมื่อกี้ไปเสิร์ฟนะ ไปเสิร์ฟเด็กๆเรียนออนไลน์กันเนาะ แล้วเดี๋ยวอันนี้อาจารย์ก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะแล้วก็ รอให้เขาอุ่นๆแล้วก็ใส่ขวดนะนี่ก็ลดลงแล้วเนี่ยเสิร์ฟเด็กๆไป2แก้วนะแล้วก็จะตามด้วยแก้วหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวพอลดลงนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ที่กรองที่มีตะข่าย กรวยที่มีตะข่ายกรอกใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้กินนะคะ นี่ก็ได้อีกหลายวันนะคะ โอเคไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ
เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ